ก็บบุปผา ท่อนหนึ่ง นายใหญ่ นายเจียก ส่งแตรวงกรมทหารราบที่สามก็บบุปผา
ไหนอ้างปาเต๊ะให้นายใหญ่กันในเกียรติร้องจีนบุปผานิดแลได้ไหนอ้างปาเต๊ะให้นายใหญ่กันในเกียรติร้องจีนบุปผานิดแลได้
ท่อนหนึ่ง นายใหญ่ นายเจียก ส่งแตรวงกรมทหารราบที่สาม <laughs>
ไปเสียแล้วนะ อกเอ้ย จะจากไป ก็ไม่ไหว ใครบอกแม่
จีนเก็บบุปผา ท่อนสอง นายใหญ่นายเจียก ส่งแตรกรมทหารราบที่สาม